ก็เลยทำเป็นแกล้งหลับ แล้วทำยังไงอ่ะกวางตุ้งเห็นคุณพ่อเดินไปหยิบขวดชาเขียวอ่ะแล้วทำไงอ่ะเอาทำไมคุณพ่อ คุณพ่อไม่หลับอ่ะคุณพ่อก็เลยวิ่งมาหลับจ้ะ คุณพ่อก็เลยเอาวิ่งมาหลับละหลับละเอาหลับไหมหลับไหม คุณเหลียงคุณพ่อเอาคลิปไปลง TikTok นะคะ
นี่โอ้โห
แล้วก็แซวบอกว่าพ่อแม่แกล้งหลับ น้องกวางตุ้งหลับต่อเฉยแบบนี้ก็ได้เหรออ่ะแซวลูกตัวเอง โอ้ยชาวเน็ตเข้ามาแซวบอกว่าลองทำแบบนี้ดูเหมือนกัน น้องมาแหย่จมูกค่ะ น้องน้องไม่ได้หลับตามเออบางคนบอกว่าที่บ้านตื่นมา พ่อแม่แกล้งหลับ ลูกมาจิ้มตาจ้าเออเอ็นดูใครก่อนดีขำคุณพ่อรีบวิ่งมานอนอ่ะน้องหลับจริงๆไหมคะ คุณพ่อก็เลยมาตอบบอกว่าหลับต่ออีกชั่วโมงครับ คุณพ่อเองมักจะโพสต์คลิปของลูกสาวนะคะ ใน TikTok Facebook YouTube อาเหลียงพาทัวร์